ซื้อเกาลัดมาเดี๋ยวจะลองผ่าแล้วเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำ ค้างคืน แล้วจะเอาไปอบ ผ่า ผ่าตูดมันแล้วก็เอาไปแช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็เอาไปอบ ลองดูเพิ่งทำครั้งแรก ยังไม่เคยทำ ผ่าตูดมันก่อน ถ้าไปซื้อเขาก็ขีดละร้อยร้อยบาท สามฟังห้าสิบ นี้ สี่ฟังห้าสิบ เราลองทำ ลูกใหญ่ด้วย ซื้อเขาลูกเล็กๆ สามสี่ลูกเอง แช่น้ำค้างคืนเอาไว้สักคืนหนึ่ง เดี๋ยวมาอบกันว่ามันจะเป็นยังไง ลองทำดู เราจะใส่ไอ้นี่ไว้ แช่น้ำ นี่คือคือเกาลัดที่เพิ่งแกะออกจากลูกจากเปลือกอะนะ ยังไม่ทำอะไรเลย ก็ลองเอามาแช่น้ำแล้วก็เดี๋ยวจะอบให้ดู ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ช่องคุณยาย Winnie Story สวัสดีค่ะ